สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้เป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นเสือหลวงพ่อป่านค่ะพี่ขาเนื้อเมกะพัดนะคะ พี่เขาเรียกว่าเสือโคเสืออะไรนะเสือโคร่งเสือโหอะไรสักอย่างนะคะพี่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อเมกะพัดนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเสือของหลวงพ่อป่านนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่เสือนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ พี่ขาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ เป็นเสือค่ะพี่ขาเสือหลวงพ่อป่านนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาอันนี้เป็นงาแกะคูบาวังค่ะพี่งาแกะคูบาวังนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่งาแกะคูบาวังนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันนะคะนะคะภาพไม่ชัดก็แคปรูปมาได้นะคะ พี่ขานะคะ งาแกะคูบาวังอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่จ๋า หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่อันนี้เป็นสมเด็จก้อนค่ะพี่ขาสมเด็จก้อนนี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จก้อนนี่หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ สมเด็จก้อนค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จค่ะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาอันนี้สมเด็จฝั่งตะกรุดค่ะพี่ขาอันนี้องค์ที่หนึ่งนะคะ พี่สมเด็จฝั่งตะกรุดนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่สมเด็จฝั่งตะกรุดขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สองนะคะ พี่สมเด็จองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะ สมเด็จองค์ที่สองนะคะ พี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ สมเด็จองค์ที่สองค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สามนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สามค่ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขาสมเด็จองค์ที่สามค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญโบราณไม่รู้ที่นะคะ พี่ขานะคะเหรียญเก่าๆอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาเหรียญเก่านี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะคะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเกษมนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเกษมค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่ขากิ่งอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพระกิ่งเก่าๆค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาเหรียญปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ พี่ขานะคะเหรียญพระพุทธชินราชนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขานะคะ เนี่ยค่ะพี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ พี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์ค่ะพี่ขาพิมพ์สองหน้านะคะ พี่พระเนื้อเมกสิทธิ์พิมพ์สองหน้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่นะคะเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ พี่ขาภาพไม่ชัดยังไงแคปรูป add ไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ พี่ขาเดี๋ยวแม่ค้าถ่ายให้ดูค่ะนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อ หลวงพ่อกลวยค่ะพี่ นะคะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อกลวยนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พี่ขาถ้าพูดผิดไปพูดชื่อผิดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ พี่ขาไม่ว่ากันนะคะ พี่ขานะคะ เป็นรูปหล่อค่ะ พี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่พระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงปู่โต๊ะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นกะลาแกะค่ะพี่กะลาหูอมจันทร์นะคะ พี่กะลาแกะลาหูข้างข้างหลังมีตะกรุดอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะกะลาแกะลาหูหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขาเหรียญนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันนะคะ พี่ขา เนี่ยค่ะภาพไม่ชัดก็ add ไลน์มาได้นะคะ พี่ขานะคะเหรียญกลมนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาจะมีตะกรุดอย่างนี้นะคะ พี่ขาด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาเหรียญกลมพ่อกลวยนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะเหรียญนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยหลวงปู่ทิมค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาสนใจก็โทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะ พี่ขาภาพไม่ชัดยังไงก็เก็บรูปมาได้ค่ะ พี่ขาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูใหม่นะคะ พี่ขานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวง หลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะพี่เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขากิ่งหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ไอ้กิ่งกิ่งปู่ทิมค่ะพูดผิดค่ะพี่ขากิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขานะคะกิ่งหลวงปู่ทิมนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่ทิมค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อกระไหลทองนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเป็นเนื้อกระไหลทองค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดนะคะพี่ขาเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรงนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเบี้ยแก้อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะ เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนโทรกันเข้ามาสอบถามโทรมาคุยกันได้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตานี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะปิดตานี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะเป็นพระปิดตาค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ขานะคะปิดตาแร่บางไผ่นี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเขาบอกว่าขุนแผนอะไรเขาเรียกขุนแผนขี่ขี่ไก่เหรอคะพี่นะคะหนูก็ ไม่รู้อะค่ะพี่เขาบอกมาถ้าพูดผิดพูดถูกขอโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาพร้อมกรอบอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นขุนแผนขี่ไก่พวกกล้วยขี่ไก่สักอย่างเลยค่ะพี่หนูก็จำไม่ค่อยได้เขาบอกมาค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาถ้าภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขานะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะถ่ายให้ดูนะคะพี่ขานี่ค่ะแปดร้อยบาทกันเลยค่ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นใส่เป็นข้อมือค่ะพี่ข้อมือของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะจะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาต้องสังเกตดีๆจะมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาข้อมือหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ เจ็ด เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นข้อมือหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นตลับหลวงพ่อเตนะคะพี่เป็นตลับหลวงพ่อเตนะคะพี่ขานะคะกุมารหลวงพ่อเตค่ะพี่ขาอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าจะหักโอ้โหเล่นเอาแม่ค้าหัวใจวายเลยอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ตลับนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะตลับกุมารหลวงพ่อเตนะคะพี่ขาเปิดมาก็เจอสภาพอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขากุมารหลวงพ่อเตค่ะเนี่ยค่ะตลับก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่นะคะเปิดปิดอย่างนี้ค่ะเนี่ยค่ะโอเคนะคะพี่ขาถ้าภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ดูค่ะพี่ขานะคะตลับกุมารหลวงพ่อเตค่ะพี่ขาหกร้อยเอ้ยไม่ใช่แปดร้อยบาทค่ะพี่นะ นะคะพี่ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะตลับจะเป็นตลับไม้อย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเปิดฝามาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่นะคะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นมีดพร้อมหลวงพ่อเดิมค่ะพี่มีดพร้อมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นมีดนะคะพี่ขานะคะ เป็นมีดแล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมแล้วก็มีดหลวงพ่อเดิมแล้วก็มีตะกรุดมีสิงนะคะพี่ขาแล้วก็มีผ้าอะไรพันอย่างนี้ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขามีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขานะคะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้ก็เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะพี่จ๋านะคะอันนี้ก็เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่มีดหลวงพ่อเดิมด้ามนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ขานะคะตรงปลายจะมีตะกรุดสามดอกอย่างนี้นะคะพี่ตรงปลายจะมีตะกรุดสามดอกอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะที่มีตะกรุดสามดอกอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะตรงปลายด้ามก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่พี่ดูความเก่านะคะพี่ขานะคะพี่ดูความเก่าของมีดก่อนค่ะพี่ขานะคะส่วนด้านในก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะคะพี่ขาด้านในจะเป็นสภาพอย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทกันเลยค่ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่ขาใครใครพร้อมปิดพร้อมโอนโทรมาได้นะคะพี่ขา หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาท หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะพี่ขา เนี่ยค่ะ มีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาโทรกันเข้ามาได้เลยกันนะคะพี่ขาแม่ค้าพร้อมที่จะรับสายค่ะถ้าไม่ดึกเกินนะคะพี่ขานะคะมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นไม้แกะค่ะพี่อันนี้เป็นไม้แกะรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขานะคะได้มาอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะหนูได้มาอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ต่อโค้ดเลขสามค่ะพี่ใต้ฐานจะต่อโค้ดเลขสามอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะไม้แกะนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ไม้แกะหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขา หนึ่งพัน บาทเลยจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาพี่สวยมากจริงๆค่ะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาไม้แกะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาภาพไม่ชัด add ไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่นะคะโอเคนะคะพี่ขาไปดูกันที่อันอื่นกันต่อเลยค่ะอันนี้ค่ะพี่จ๋าอันนี้เป็นภาพหลวงพ่อกลวยค่ะพี่อันนี้เป็นรูปภาพหลวงพ่อกลวยด้านบนจะมีพระอยู่สามองค์ด้านบนจะมีพระอยู่สามองค์นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้บานละแปดร้อยบาทค่ะบานนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่แปดร้อยบาทกันเลยค่ะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขานะคะภาพไม่ชัดก็ add ไลน์มาได้ค่ะพี่ขาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาแม่ค้าก็จะถ่ายรูปให้ดูค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาแปดร้อยบาทกันเลยจ้ะพี่แปดร้อยบาทนะจ๊ะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะพี่ๆคนไหนชอบก็ติดต่อกำนันได้นะคะพี่ขาองค์ไหนก็ได้ค่ะพี่ขาซื้อแล้วถูกใจก็โทรกันมาเลยค่ะพี่ขาถ้าดูแล้วถูกใจก็รีบโทรมาเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยกับมีพระอยู่สามองค์บนภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยอย่างนี้นะคะพี่ขาพี่ดูความเก่าก่อนค่ะพี่พี่ดูความเก่านะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้หนูก็มาขายสภาพนี้เลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยค่ะโอเคนะคะพี่ขาเอ๊ะลืมอันนึงแต่อันนี้อันนึง เนี่ยค่ะอันนี้เป็นเม็ดหลวงปู่สุขค่ะพี่เม็ดหลวงปู่สุขมีรอยจารอย่างนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเม็ดนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทโอ้พี่ดูฝุ่นจับรูปภาพเมื่อกี้ เนี่ยค่ะดูความเก่าดูฝุ่นค่ะพี่ไม่ถือสานะคะพี่ฝุ่นติดมือค่ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเลยค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานอย่างนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขาแม่ค้าตัวเล็กๆคนนี้จะได้มีกำลังใจในการอัดคลิปนะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ